สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปม้วนเพื่อนอ้วนกันนะคะ เป็นแมปที่ ถ้าเราเป็นคนอ้วนเนี่ย เราก็ต้องให้เพื่อนคนตัวเล็กเนี่ยดัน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 ไปนะ แล้วถ้าเราเป็นคนตัวเล็กอะเราก็ต้องดันคนอ้วนไปให้ถึงเส้นชัย ถ้าเราได้เส้นชัย ถ้าเราไปถึงเส้นชัยแล้วเราก็จะได้เหรียญตาปะมั้ง งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย เย้โหกระดูก นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราเข้าไปไม่มีคู่ก็ไปหาเพื่อนมา สักคนหนึ่งไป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  เราพอเราไม่มีคู่แล้วเขาก็เดินมาหาเราพอดี ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ เป็นอะไรดีอ่ะ อ่ะอ่ะ เริ่มใน3 2 1 <coughs> เราเป็นคนตัวเล็กนะคะ เพื่อนเป็นคนตัวอ้วน อ้วน โอ้โหค้างมากแป๊บนึงนะ โอเคไปไปไป ขออภัยที่ค้างหน่อยนะคะ <coughs> เข้ามาได้เล่นเลยดีว่ะ โอเค เน็ตคือไม่ไหวเลย หุ่นหมีหุ่นหมีเนี่ยจำไว้นะ อ้าว หุ่นหมีเราออก เสียใจเว้ย ทำไมมีแต่คนอยากเป็นตัวอ้วน อ้วน หุ่นหมีที่เธอฝันคงเป็นฉันที่เป็นอยู่ นี่แล้วก็กระดึบกระดึบไป ไปครับ ไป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 ครับ <coughs> นี่ถึงแล้วครับ ไปนะ ไปนะครับ มาครับ อุ้ยตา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 ยอะ อะ ไปนะครับ คุณได้รับยากำบัดคืออะไรวะ <coughs> บำบัดแบบ ยารักษา ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ได้ ชีวิตเราต้องมีผิดพลาดกันได้นะครับ ไปครับ ไปครับ ถึงแล้วครับ เราต้องแยกกันแล้วสินะ นี่ ไปครับสุดสวย ค่อยๆนะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เออ ไปไปไป เออได้แล้ว <coughs> ไปนะครับ ไปนะจ๊ะ เนี่ยเราก็จะต้องขึ้นอันนี้นะจ๊ะ ไว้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  ค้างอะแป๊บนึงนะ คนเยอะแน่เลยค้างเนี่ย ไปพักก่อน ค้างอะ <coughs> ไว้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  ประคองประคองนี่ ประคองขั้นเทพ โอ้ย กว่าจะผ่านตรงนี้มาได้ ไปนะครับ ถ้าไปชีวิตจริงต้องไปดันนี่จะเหนื่อยขนาดไหนวะ แค่ดันในเกมยังเครียดยังเหนื่อยเลย โอ้ย มันจะตก ไปขึ้นไปไอหินมันโดนได้หรือเปล่า โดนได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เราเหมือนจะโดนไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆอ๋อ มันจะมีเลือด เอ้ยทำไมมันเอียง เดี๋ยวแป๊บนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปเปิดไฟก่อน มืดมาก สวิช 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 เปลี่ยนแล้ว นี่ โอ้โห อ้วนมาก โอ้ยโคตรปวดหัวเลย โอ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ตก โห เราต้องรอให้เขากดเล่นอีกครั้ง มาริโอ พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า วันนี้มีอะไรมาขายอ่ะ สกิน เอาเพื่อน เพื่อนทำไมทิ้งเราเงี้ย เพื่อนทิ้งเรา ไปไปไป โอ้ยจะตกจะตกจะตกเอ้ย ไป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  ตาเราเร็วแล้ว นี่หุ่นหมีหุ่นหมี อุ๊ยไปไม่ได้ หุ่นหมีที่เธอฝันคงติดพุงฉันอยู่ โอเคมาได้แล้วมาเร็ว มาเร็ว อ้าวแต่เดี๋ยวน้องคนนั้นมันกลับมาเปิดอ่ะ เอ้ยกลับมาเปิดก่อน กลับมาก่อน เฮ้ยกลับมาก่อนหันมาก่อนดิ ไม่หันมาเลยอ่ะ กลับมาก่อน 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 อะไรของเขาวะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบาย กลับมาก่อน เนี่ยไปไม่ได้ เขาเห็นไหมนะ